เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนาย ดวงความรักของชาวราศีธาตุลม กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะ part คนโสดธาตุลมนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะสี่ดาบ แปดเหรียญ โอ้ย หนึ่งถ้วย The World คือคุณอะตอนแรกอะคุณเริ่มชิลแล้วนะ เริ่มแบบเรื่อยๆ เฉยๆ นะคะ เกี่ยวกับความรักนี่เริ่มเฉยๆ คุณเริ่มจะโฟกัสตัวเอง คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานนะ หรือเป้าหมายอื่นๆในชีวิตอะไรเงี้ย ไม่ได้สนใจเรื่องความรัก แต่นั่นแหละ แต่นั่นแหละ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เป็นคนที่เข้ามาจากกิจกรรมหรือสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจทำอะ บางคนอาจจะไปลงคอร์สเรียนนะคะ หรือโฟกัสเรื่องงานมากๆอะไรเงี้ย คนใหม่อาจจะมาจากคอร์สเรียนของคุณ คลาสเรียนของคุณ หรือมาจากงานที่คุณกำลังทำอยู่อะ อยู่รอบข้างคุณคนนั้นนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่อาจจะเป็น เอ่อ <coughs> connection ลูกค้า connection เกี่ยวกับคลาสเรียน คอร์สเรียน อะไรที่คุณกำลังโฟกัสนั่นแหละนะคะ จะได้เจอคนคนนั้น เหมือนจะเปิดใจนะ แต่คุณก็ยังกักกักอยู่ เหมือนคุณจะเปิดใจแต่คุณก็ยังกักกักอยู่ คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เปิดดีหรือเปล่า หรือคนคนนี้นี่ เขาชอบเราจริงๆหรอ หรือเขาเข้ามาจีบจริงๆหรอ หรือยังไง เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณยัง คุณยังไม่แน่ใจ เกี่ยวกับคน คน คนนั้นที่เข้ามาด้วยเหมือนกันน่ะ เออ แต่จริงๆแล้วอ่ะ นี่คือคนใหม่ที่เหมือนจักรวาลส่งมาให้คุณ ทีนี้เรามาดู <coughs> เรามาดูนะคะ สถานการณ์ความรักคนคนนี้เป็นยังไง สถานการณ์ความรักนะ คนใหม่คนนี้ ในถ้วย ควีนเหรียญ เจ็ดไม้เท้า Wheel of Fortune The World กับ Wheel of Fortune มาคู่กัน มาคู่กัน ฉะนั้นการเจอกันระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นจักรวาล เป็นพรหมลิขิต เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้มาเจอกัน แต่ขอขยายสิบดาบของเขาหน่อย เจ็ดถ้วย อืม ขอดู อ่า จริงๆ คนคนนี้ชาวธาตุดินเด่นนะคะ Energy ชาวธาตุดินเด่นมาก มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือมุมมองความรักของเขา ค่อนข้างมั่นคงอะ คือเขาไม่ได้จะชอบใครเล่นๆนะคะ เขาก็ดูแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า เขาก็มองว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะ เขารู้สึกได้ถึงกำแพงบางๆ ในการที่จะคุยกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่ามันไม่ได้ง่าย หรือการจะสานต่ออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ง่าย <coughs> ในขณะเดียวกัน ของการที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในส่วนของเขา เขาก็รู้สึกว่านอกจากมันไม่ง่ายแล้วนั้น เขาจะแป๊กหรือเปล่า เขาจะเสียใจหรือเปล่า เขาจะผิดหวัง เขาจะอกหักหรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่า มันมีหลายปัจจัยมากเลยอะ อาจจะด้วยตัวเลือกที่คุณมีหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่สเปคของคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่ามันมีหลายปัจจัยที่เป็นกำแพงตรงนี้อาจจะทำให้เขาต้องผิดหวังใช่หรือไม่ อะไรประมาณอย่างนั้นอะ เหมือนฟีลแบบ หรือฉันต้องทำใจไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ดูแล้วเขาแบบ เขาดูจะถูกชะตานะ ถูกชะตากับคุณพอสมควรเลยนะคะ โอเค <coughs> โอ้โห คุณกลัวความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่อาจจะประมาณว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งประมาณว่าเข้ามาแล้วผ่านไปอ่ะ คุณกลัวความสัมพันธ์แบบนั้น คุณกลัวว่าเฮ้ย เหมือนจะมาดี เหมือนจะมาจีบ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เทไป คุณไม่อยากโดนมองเป็นแบบ <coughs> เฮ้ย มั่นใจว่าเขาแบบคุยกับฉันแล้วสุดท้ายแล้วเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากโดนมองว่าคนจะมาพูดหรือมานินทาหรือพูดลับหลังคุณแบบนั้นอะไรเงี้ย คุณต้องการ ที่จะแน่ใจก่อนว่าเราจะมีความเข้ากันได้หรือเขาจะรับได้ใน ในบุคลิกหรือความเป็นตัวตนของคุณอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะทำความรู้จักกัน ไม่ใช่เพิ่งรู้จักกันปุ๊บเราปิดโอกาสเลย อันนั้นมันอาจจะ นึกออกไหม มันก็ไม่ได้มีการพิสูจน์ใน ในตรงนี้ไงนะคะ อืม ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง <coughs> คิดและรู้สึกยังไงกับคุณ หนึ่งไม้เท้า เก้าเหรียญ หก เหรียญ เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่ระวังตัวเอง ค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง เหมือนจะ friendly คือเข้าถึง เข้าถึงยากอะ เหมือนจะเข้าถึงง่ายแต่เข้าถึงยากนึกออกไหม อืม เป็นคนที่เข้าถึงยาก แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูหยิ่งนะ บางครั้งเขารู้สึกว่า คุณไม่ค่อยชอบเขาหรือเปล่า หรือแบบยังไงอะ จะว่าไม่เปิดใจมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เขากลัวว่าคุณรำคาญหรือเปล่า ในบางครั้งบางทีในการเข้าหาของเขา มันจะเยอะไปไหม มันจะทำให้คุณรำคาญไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แอบประหม่าตรงนี้อยู่เหมือนกันนะ แอบประหม่า อืม เขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้น แต่เหมือนคุณก็ยังครึ่งๆกลางๆ ในการที่จะเปิดให้เขาเข้าไป อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ เขารู้สึกแบบนั้น โอเค ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ Strength หนึ่งดาบ สิบไม้เท้า Chariot เป็นความรักทางไกล เป็นความรักแบบต่าง แตกต่างอ่ะ มันแตกต่าง อาจ อาจจะด้วยต่างชาติหรือเปล่า แล้วมีประเด็นในเรื่องของแบบว่า เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปแล้ว แล้วเป็นความรักทางไกลมันคงจะไม่ยั่งยืนหรือเปล่า มันจะพัฒนาได้หรอ โน่นนั่นนี่ บวกกับว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร บางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการแบบภาษา ความแตกต่างทาง ทางภาษาอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปกันได้หรอ มันจะไปกันได้หรอ มันจะเป็นไปได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมองในมุมของความแบบ เป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ เยอะ จน จนลืมมองว่า เฮ้ย แล้วความแบบ ความรู้สึกของคนสองคนมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะลืมมองในพาร์ทตรงนั้นไป อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค บทสรุปและไพ่แนะนำ Sensitive นะ จริงๆแล้วความรู้สึกของคุณก็อ่อนไหวนะ เอาจริงๆอ่อนไหวเลยแหละ แต่แค่คุณพยายามยั้งใจตัวเองนะคะ ยั้งใจตัวเองว่าเฮ้ยมันอาจจะเร็วไป เฮ้ยเขาอาจจะไม่ดี เฮ้ยเขาอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วความสัมพันธ์มันจะได้เหรอ นู่นนั่นนี่ เราอาจจะคิดเยอะไปด้วยนะคะ แต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วมองว่าเปิดใจนะ มองว่าเปิดใจแล้วได้ไปต่อไพ่ celebration คือช่วงเวลาดีๆของการเปิดอกเปิดใจอะ ในการเจอคนใหม่จักรวาลเอ่ย โชคชะตา พรหมลิขิตอะไรเอ่ย ดลบันดาลมาให้แล้วนะคะ จัดเรียงมาให้แล้ว อืม Fire Sign เกี่ยวข้องกับงาน เกี่ยวข้องกับงาน หรือชาวธาตุไฟเกี่ยวข้องนะคะ เมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในลัคนาราศีดาวศุกร์ธาตุดิน มังกรพฤษภหรือกันย์ ในที่นี้นะคะ เทอมในที่นี้อาจจะหมายถึงเงื่อนไขก็ได้นะ <coughs> เงื่อนไข อย่างเช่น ที่เราอยากจะ make sure คือเขาจะจริงใจไหม เราจะเข้ากันได้ไหม เขาจะเข้าใจตัวตนและรับตัวตนของคุณได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นในเรื่องของเงื่อนไขในความรู้สึกของคุณที่สร้างขึ้นมา คุณ เพราะคุณกลัวในเรื่องของบุคคลที่สาม ว่าเขาจะเข้ามาฉาบฉวย หรือเขาอาจจะมีใครมีความลงความลับอะไรไหมนะคะ เดี๋ยวขอขยาย third party นี้เนาะ คุณ คุณไม่ต้องการอะไรที่มัน อะไรที่มันแบบ <coughs> ทั่วไปอ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่า ไอ้ความทั่วไปอ่ะ มันอาจจะทำให้ <coughs> อาจจะทำให้อีกคนนึงเบื่อหรือเบื่อกันในความสัมพันธ์หรือไม่น่าสนใจ จนทำให้เกิดเป็นมีบุคคลที่สามเข้ามาหรือเปล่า หรือคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ดูธรรมดาไม่ได้น่าสนใจ คุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง เลยทำให้มีความกังวลว่าฉันอาจจะดีไม่พอหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ได้ชอบฉันหรือรับฉันในแบบที่ฉันเป็น เดี๋ยววันหนึ่งเธอก็อาจจะไปหาคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะคิดซับซ้อนมากไปนิดหนึ่งในช่วงเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ทีนี้มาดู สถานการณ์ความรัก โอ้ย สถานการณ์ความรักฝั่งคุณ เป็นยังไงบ้าง ห้าเหรียญ The Hierophant แปดไม้เท้า เหนื่อยอะ Energy เหนื่อยอะ <coughs> เหนื่อยล้า อยากจะคุย พยายามจะคุย หรือต้องเป็นฝั่งคุณที่ต้องเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียว ต้องพยายามเข้าหา ต้องพยายามแบบว่าชวนคุย แชทหนักขวาอะไรอย่างเงี้ย เป็นส่วนใหญ่ อืม บางคนดีลกับคนที่เป็นเพศเดียวกัน ค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วไอ้จังหวะช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามันล้า แล้วเราเข้าหาฝั่งเดียว คุยเยอะเกินไป จนมันทำให้คุณแอบคิดว่าช่วงปลายเดือน รู้สึกว่าไปต่อไหม หรือพอแค่นี้ จะเอายังไงดี เพราะเราเริ่มรู้สึกว่าเขา ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณน่ะ เออ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ถ้าเรายังชวนคุยต่อไปแบบนี้อยู่ฝ่ายเดียว มันจะยังไง มันควรจะเป็นอย่างนี้หรอ มันควรจะชวนคุย ไม่ควรจะแชทหนักขวาหรือเปล่า คุณเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์แล้วก็ตัวเขา แล้วก็เริ่มสงสัยในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อนะคะ ฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขาสถานการณ์นะคะ คิง ไม้เท้า ไม้ไม้นะ ธาตุไฟเด่นมากเลยอะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อืม เขาน่าจะเป็นคนบ้างานมากเลยนะคะ โฟกัสในเรื่องงาน ในเรื่องชีวิตส่วนตัวซะเยอะกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ถามว่าอยากมีไหมแคร์ไหมแคร์นะ เขาสนใจไหม <coughs> เขาก็สนใจ เขายังคงสนใจคุณอยู่ แต่แค่ยังไม่ใช่ priority หลักๆของเขา priority หลักๆ หรือความสำคัญหลักๆของชีวิตเขาคืองาน แล้วก็พวกแบบความสำเร็จในชีวิตของเขาด้านอื่นๆ การงานการเงิน การเติบโตทางหน้าที่การงานของเขานะคะ ส่วนความรักเป็นเรื่องรองลงมา ก็เลยสนใจบ้าง ไม่ได้สนใจบ้าง ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอะไรเยอะแยะมากมายแบบนั้นน่ะ ก็คือโอเคคุณคุยมาคุณอยากคุยเขาก็ต่อ แต่แค่อาจจะไม่ได้ชวนคุยฉ่ำว่าเขาอาจจะต้องทำนู่นทำนี่ในชีวิตเขาเท่านั้นเองนะคะ อืม ไปต่อ เหนื่อยล้ามากเลยอะ ดูสิ หน้าไพ่คือคุณแบบ ฟีลคนอกหักแล้วอะ รู้สึกว่าอาจจะต้องการคำปลอบใจจากคนใกล้ตัวจากเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า นี่ ฉันกำลังรักข้างเดียวหรือเปล่า ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์มันกำลังจะจบไหม ยังไม่จบนะคะ มันยังไม่จบ เขาก็ยังแคร์เราแหละ แต่แค่ช่วงนี้เราอารมณ์อ่อนไหวแล้วเราอาจจะรู้สึกว่า เราเข้าหาฝ่ายเดียวเยอะด้วย ก็เลยอาจจะทำให้คุณนอย ในความสัมพันธ์นะคะ ถามว่าเขายังแคร์ไหม เขายังแคร์ แต่แค่ ความรักความสัมพันธ์มันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอะ ความสำคัญหลักๆในชีวิตเขา มันเลยอยู่ในจุดของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนไง เขายังไม่ได้ตัดสินใจ คอมมิตเมนต์ เพราะเขายังแบบ ยังมีอะไรอย่างอื่นที่เขายังทำ ยังอยากจะทำ ยังโฟกัสในความสัมพันธ์ นะคะ อืม ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง สามไม้เท้า เอ่อ ไนท์ดาบ อืม ประมาณว่า ถ้าคุณชอบเขา คุณต้องรับให้ได้ในความเป็นเขาที่เขาเป็น ในสิ่งที่เขากำลังเป็น ในสิ่งที่เขากำลังทำ ความฟงความฝัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะเป็น อยากจะทำ ถามว่าเขาสนใจเราไหม สนใจแต่อาจจะไม่ได้มากพอ หลักๆคือเขาอยากจะให้คุณเข้าใจในบริบทของเขามากกว่า ประมาณว่า ถ้าเธอไม่เข้าใจชีวิตฉันแบบนี้ ใน ใน ในเวที่ฉันเป็น ไลฟ์สไตล์ที่ฉันเป็น ฉันปรับให้เธอไม่ได้หรอก ฉันทำอะไรให้ไม่ได้หรอก ถ้าเธอไม่โอเค เธอก็เดินออกมา ถ้าเธอโอเค เธอก็ไปต่อ แต่ไม่ใช่ว่าแบบ นึกออกไหม มันจะเป็นการ มันจะเป็นการทำให้เจ็บกันทั้งสองฝ่ายประมาณว่า เฮ้ย คุณก็ไม่โอเคหรอกที่เขาไม่ค่อยสนใจคุณ เขาไปสนใจชีวิตเขา คุณเสียใจแต่คุณยังอยากจะไปต่อ มันก็ทำให้เขารู้สึกแย่ในตัวเองเหมือนกันว่าแบบ แต่เขาก็ไม่สามารถมาเต็มที่กับคุณได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมว่าประมาณว่า ไม่โอเครับไม่ได้ ก็แยกย้ายกันไป จะได้ไม่มีดราม่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เท่านั้น ส่วนฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา หกดาบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวคุย เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวคุยน้อย เดี๋ยวคุยเยอะ ความสัมพันธ์มันไม่บาลานซ์ ความสัมพันธ์ไม่บาลานซ์ คนนึงให้เยอะเกินไป อีกคนนึงก็ดูนิ่งๆ คุณรู้สึกว่าเขาอะดูนิ่งๆ ขอขยาย Devil หน่อย คุณกลัวว่าเพราะเขาไปมีคนอื่น มีตัวเลือกอื่นหรือเปล่า หรือสนใจคนอื่นหรือเปล่า บอกกับว่าความรู้สึกของคุณมันมีในส่วนของความหลงไหล มันเป็นความหลง ถ้าบางคนสงสัยว่าเฮ้ยนี่ความรักหรือความหลง นี่คือความหลง คุณอยาก commitment กับเขา แต่บางทีเราอาจจะลืมที่จะเข้าใจว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบนี้นะ แล้วสิ่งที่เราต้องการเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็แค่เดินออกมา แล้วก็หาอะไรที่มัน match กันกับตัวเรา แล้วเขาก็ไปหาคนที่ match กันกับตัวเขา เท่านั้น อืม จะให้อีกคนนึงมาเปลี่ยน ทั้งๆที่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันก็คงจะไม่ใช่ เหมือนกัน ถ้าเราเป็นไพ่สลับฝั่งเรา เราอยากให้อีกคนเปลี่ยน หรือเขาอยากให้เราเปลี่ยน แต่เราเป็นอย่างเงี้ย เราโฟกัสเรื่องเนี้ย มันก็คงไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันไม่แมทกันนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำค่ะ หกถ้วย Devil ความลุ่มหลง ความใฝ่ฝัน ความฝัน ความจินตนาการ เพ้อฝันค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์ ถึงยังไงความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ตัดกันนะ มองว่าไปกันต่อ มองว่าจะมีการโอยอ่อน ทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย หลักๆจะเป็นฝั่งคุณนะคะ ที่พยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามทำความเข้าใจในฝั่งเขา แล้วก็ความสัมพันธ์ อืม บวกกับยังตัดกันไม่ได้ ยังตัดเขาไม่ได้ ถ้าไพ่ไม่สลับ โอเค ความฝันมาอีกแล้ว ไพ่ฝันขึ้นมาสองใบเลยนะ <coughs> บางทีมันมีในเรื่องของจินตนาการ จินตนาการเข้ามานะคะ จินตนาการ เอย อะไรเอย ความฝันเอย บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือเหมือนจะต้องการการ confirm อะไรสักอย่างหนึ่ง ความฝัน มันจะมี key อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะบอก ส่งสัญญาณบางอย่างกับคุณเกี่ยวกับความฝันนั้นนะคะ ช่วงฤดูหนาว ปลายปีนี่แหละ น่าจะทำให้เห็นคำตอบหรือสัญญาณนั้นจากความฝันของคุณนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะดูแบบดูธรรมดา ดูไม่ได้พิเศษ ดูแบบ มันอาจจะทำให้ความน่าสนใจในความสัมพันธ์ลดลง อืม หรือตัวเราอาจจะรู้สึกอยากได้ attention หรือความสนใจจากเขา แต่อย่างที่บอกว่าเขาโฟกัสหลักๆในเรื่องชีวิตของตัวเอง อืม ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมาทำตัวเองให้ดูมีความพิเศษมากขึ้น ถ้าเราไม่ได้แปลว่าเราต้องมาทำความแบบให้ตัวเองพิเศษเพื่อดึงดูดเขานะ แต่เพื่อตัวเองด้วย นึกออกปะ ไอ้เพื่อเขามาสนใจอ่ะ มันก็เป็นแค่ มันก็เป็นกำไรละกัน เออ เนาะ โอเคค่ะ คือ อ่า part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ งั้นก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ สิบไม้เท้า สามเหรียญ คุยอะไรกันก็ทะเลาะกัน มีเรื่องอึดอัดหนักใจนะคะ มีเรื่องราวที่หนักใจกดดันเป็นปัญหาเกิดขึ้น แต่หลังจากที่คุยกันแล้ว เคลียร์ใจกันแล้วอาจทะเลาะนิดนึง ก็รู้สึกว่ากลับมาเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนจะมีการร่วมมือร่วมมือดีๆกันเกิดขึ้น แต่มันแค่ช่วงเวลาสั้นๆน่ะ เดี๋ยวคุณช่วงนี้คุณจะ emotional เยอะหน่อย จะ emotional เยอะหน่อย อย่าคาดหวัง อย่าคาดหวัง จากการพูดคุย จากการเจรจากับเขาในครั้งเนี่ย ในช่วงของต้นไตรมาสเนี่ย นะคะ เหมือนจะดีนะ เราค่อนข้างคาดหวังในตัวเขาเยอะ สุดท้ายเราอาจจะ fail นะคะ เราคาดหวังมากเกินไป เดี๋ยวเขาขอขยายฝั่งเขาแล้วกันว่ามันยังไงเนี่ย มันยังไง สถานการณ์ฝั่งเขา หกถ้วย The Emperor แปดไม้เท้า ไหนไม้ ธาตุไฟเด่นมากเลยอะ หรือเขาอาจจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเยอะสักหน่อย ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับงานอย่างที่บอก อืม จะว่าไงดีอะ สิ่งที่คุณคาดหวังแล้วคุณอาจจะผิดหวัง อาจจะหมายถึงเขามีเวลาให้คุณน้อยก็ได้นะ เหมือนเขาจะสนใจคุณมากขึ้น ในช่วงกลางๆ หลังจากที่คุณได้มีการเออพูดคุยโน่นนั่นนี่กดดันกันไปนะคะ เพราะเขาบ้างานเยอะมากช่วงนี้ เขาก็ดีกับคุณได้แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ดูแบบเฉยๆไปละ อืม เหมือนคุณอาจจะต้องการความรักหรือเปล่าช่วงเนี้ย ต้องการความรัก emotional ต้องการความรัก ต้องการความใกล้ชิด <coughs> ต้องการความใกล้ชิด ต้องการความโรแมนติก แต่เขาโรแมนติกกับคุณได้แค่วันเดียวอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็นิ่ง เป็นแบบว่าเป็นพระ เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นนักบวชไปเลยนะคะ แน่นิ่งไปเลย คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากให้เธอแบบสนใจฉันมากกว่านี้ แต่กลายเป็นเฟล ลักษณะเป็นการแบบความสนใจจะเป็นหลักๆนะ ความสนใจ อืม ต้องการความสนใจ ต้องการความโรแมนติกจากคนรัก อือหือ Devil เอ่อ ใบนี้นะคะ ไม่ได้มองในเรื่องของบุคคลที่สาม แต่เป็นในเรื่องของความใกล้ชิดที่คุณโหยหา จะได้ใกล้ จะได้ใกล้ให้มากกว่าเนี้ย แต่มันก็ไม่ได้มากพอที่คุณจะ อืม สาแก่ใจ นึกออกเปล่า อืม กลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบว่า support ความผูกพันซึ่งกันและกัน แต่ความแบบโหยหา ความแบบว่า ความโรแมนติกในเชิงเนี้ย มันน้อยลง ซึ่งคุณโหยหาแบบนี้ แต่เขาแบบค่อยๆเขยิบเข้ามานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปสนใจเรื่องของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าคุณขาดหายตรงนี้และเรียกร้องมันนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง ห้าถ้วย เขารู้ว่าคุณน้อยใจนะ เขารู้ว่าคุ เขารู้ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามให้เวลากับคุณอยู่ แล้วก็พยายามเข้าใจคุณ พยายามคุยกับคุณอย่างเข้าใจนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกัน อะไรเงี้ย คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมาในระยะใหญ่ๆแล้ว อยู่กันแบบความผูกพันนะคะ ความผูกพัน ความสนิทสนมกัน จนอาจจะแบบความโหยหาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะมีแบบนั้นแล้วอะ อืม มันเป็นความเอ็นดูอะ เออ ส่วนฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ หนึ่งดาบ เป็นปัญหาเลยแหละ หนึ่งเหรียญ คุณนอยอะ คุณนอยอะ คุณก็พยายามเข้าหาเขาเยอะอยู่นะ แต่ทำไมเขาถึงแบบว่าไม่ค่อยกระตือรือร้นกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณรู้สึกนอย คุณอยากให้เขาเข้าหาคุณแล้วก็ใส่ใจคุณมากกว่านี้ แบบว่า ทางการสัมผัสใดๆ อะไรอย่างนั้นนะคะ เออ เท่านั้นเลย เท่านั้นเลย โอเค บทสรุปและไพ่แนะนำ สี่ดาบ เห็นไหม ความเรียบนิ่ง การแบบโรแมนติกในความสัมพันธ์ไม่ค่อยมี มีแต่น้อย แต่ต้องการที่จะให้มันเยอะกว่านี้ ฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังให้เขาขับเคลื่อน คุณก็ขับเคลื่อนไปเลย คุณก็ขับเคลื่อนไปเลยนะคะ สร้างบรรยากงบรรยากาศอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ย แปดเหรียญคือการ take action ขับเคลื่อน take action ถ้าไม่ทำอะไรนะ ก็นิ่งเงียบกันอย่างเงี้ย อืม เท่านั้นเลยนะคะ เท่านั้นเลย <coughs> Fire sign commitment ความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้นนะ ความสัมพันธ์ยังคงแฮปปี้อยู่ แต่แค่มันอาจจะขาดในเรื่องของความโรแมนติก ความใกล้ชิด ซึ่งก็ต้องมาจากตัวคุณขับเคลื่อนค่ะ คุณก็ต้องสร้างมันขึ้นมาค่ะ เท่านั้นเลยที่ไพ่บอกนะคะ โอเค คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ